ต้องบอกว่ามีโอกาสที่พลังประชารัฐจะกลับมา แต่ต้องบอกว่า scenario หลังจากการเลือกตั้งมีอะไรบ้างมี2สูตรก็คือเพื่อไทยเสรีรวมไทยเพื่อชาติประชาชาติและอาจจะรวมก้าวไกลด้วย
ครับ
คือหมายความว่าฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลอาจจะไม่มีก้าวไกลหรือมีก้าวไกลก็ได้
ทำไมไม่รวมก้าวไกลเข้าไปด้วยฮะ
เพราะผมเชื่อว่าก้าวไกลจะมีเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
ถ้าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลอาจจะมีเงื่อนไข
ใช่
ในการที่จะไปร่วมรัฐบาลอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นพรรคที่ตั้งมาเพื่อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีแต่เป็นพรรคที่ตั้งขึ้นเพื่อผลักดันวาระที่สำคัญของประเทศวาระเรื่องกระจายอำนาจต้องมีแน่นอนต้องมีวาระว่าจะต้องต่อสู้กับทุนผูกขาดอย่างนี้นะ1
ครับ
2 3 4มันอาจจะเป็นวาระที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับพรรคเพื่อไทยอันนี้ไม่รู้
ครับ พรรคอื่นอาจจะไม่เอาด้วยอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่แต่ว่าเราต่อรองวาระของสังคมแล้วถ้าพรรคอื่นต้องการให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วยก็ต้องยอมรับ
เงื่อนไขตรงนี้
เงื่อนไขการเลือกรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
ครับ
เราตอบประชาชนได้ว่าเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศยังไงถ้าเพื่อไทยเอาด้วยกับเรื่องสำคัญแบบนี้ก็ร่วมรัฐบาลกันนี่ก็คือ scenario ต่างๆแล้วก็อาจจะเกิด scenario ที่เป็นไฮบริดก็คือเพื่อไทยอาจจะไปรวมกับภูมิใจไทยหรืออาจจะไปรวมกับพลังประชารัฐก็เป็นไปได้นะ
ยังไงฮะ การเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่